อยากเป็นสุดยอดนักกีฬามันต้องฝึกอย่างไร เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นมาบอกวิธีการให้แบบละเอียดแบบสับเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมแหมเปิดมาด้วยการแบบออกหมัดแบบนี้นะผมคือต้องบอกก่อนนะครับมีคนถามมาหลังไมค์แล้วก็ทั้งในคอมเมนต์เยอะมากครับว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นนักกีฬาที่ขั้นเทพได้ครับบางคนเป็นนักรักบี้มาบางคนเป็นนักวอลเลย์บอลมาบางคนเป็นนักฟุตบอลมาครับแล้วก็มาทวงถามโค้ชว่าแบบโค้ชทำยังไงถึงจะสามารถเล่นกีฬาที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอยากชนะเขาอยากที่แบบอยู่เหนือเขาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาบอกให้ว่าวิธีการฝึกเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรบ้างและเราจะต้องทำอย่างไรครับซึ่ง detail จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในข้อที่1ครับก็คือคุณจำเป็นที่ต้องฝึก compound exercise เป็นหลักครับการฝึก compound exercise ก็คือการฝึก weight training นั่นแหละครับผมซึ่งนักกีฬานะครับผมส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ครับยังคงมีความหลงทางกันอยู่ในเรื่องของการออกแรงในเรื่องของการฝึก weight training ครับแล้วบอกก่อนนะผมว่าการสร้างกล้ามเนื้อพื้นฐานทางร่างกายขึ้นมาครับมีผลอย่างยิ่งต่อ performance หรือว่าต่อศักยภาพทางกายของนักกีฬานะครับวันนี้ผมจะไม่ได้พูดว่าแบบเอ้ยคุณจะมีหุ่นดีคุณจะมีกล้ามเนื้อเยอะคุณจะแบบตัวล่ำเป็นนักเพาะกายไม่ใช่นี่คือไม่ใช่เป้าหมายของนักกีฬาใช่ไหมครับการฝึก weight training โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึก compound exercise ครับจะช่วยให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าการฝึกแบบ isolation isolation คือในที่นี้คือเป็นการฝึกพวก bicep curl tricep push down ไอ้พวกนี้นะครับผมจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะจุดซึ่งมีการเคลื่อนไหวของข้อต่อเพียงข้อเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ compound exercise คือจะมีการเคลื่อนไหวของข้อต่อมากกว่า1ข้อเสมอครับซึ่งกลุ่มท่าเหล่านี้จะเป็นอะไรบ้างนะครับมี bench press squat deadlift นะครับผมดึงข้อพวกนี้ครับซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ทั้งร่างกายนี่คือข้อที่1ครับและถ้าเกิดว่าคุณใช้ในส่วนของ free weight ครับจะทำให้กล้ามเนื้อรายล้อมนะครับผมทั่วทั้งร่างกายของคุณมันทำงานร่วมด้วยนะครับและทำให้คุณมีประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้ร่างกายได้มากกว่าคนที่ฝึกโดยการใช้ machine นั่นเองครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นนักกีฬาไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาประเภทไหนก็ตามครับผมการฝึก weight training ในรูปแบบของ compound exercise ถือว่าเป็นโปรแกรมสำคัญนะครับเป็นหัวใจหลักของการเล่นเวทของคุณครับซึ่ง ระบบการฝึกครับผมนะครับคือให้คุณฝึกอย่างน้อยที่สุดนะครับคือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเห็นผลที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง off season ของคุณครับการฝึก 3 ถึง 4 วันหรือ 5 วันต่อสัปดาห์ จะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากที่สุดเนื่องจากว่ามันจะเป็นตัวช่วยทำให้คุณสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามเนื้อมากกว่านักกีฬาอีกคนนึงผมบอกเลยว่าแรงปะทะการออกแรงต่างๆ การกระชาก การดัน การผลัก การดึง การชก การต่อยพวกนี้ครับผม คุณจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าเขาแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับผม และนี่คือข้อที่ 1 ที่นักกีฬาทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นสุดยอดนักกีฬาต้องทำครับ มาในอย่างที่2ครับคือการฝึกแกนกลางลำตัวเป็นประจำนั่นเองครับ การที่เราเป็นนักกีฬาครับไม่ว่าจะเป็นนักบาสเกตบอล นักวอลเลย์บอล นักรักบี้นะครับผม อะไรก็ตามครับที่เราจะต้องเคลื่อนไหวเยอะๆครับ แกนกลางลำตัวมีความสำคัญต่อการเล่นกีฬาของคุณอย่างมากเลยครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีแกนกลางลำตัวที่แข็งแกร่งครับผม เวลาที่คุณเข้าปะทะ เวลาที่คุณเคลื่อนไหว เวลาที่คุณโยกหลบ เวลาที่คุณทำกิจกรรมที่แบบต้องใช้ความเร็วสูงๆครับ คนที่มีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงครับผมมักจะทำได้ดีกว่าคนที่ไม่แข็งแรงครับ และที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬาประเภทที่แบบเป็น highly contact คือเจอกับการปะทะแบบบ่อยๆครับ การที่แกนกลางลำตัวที่แข็งแรงครับจะทำให้คุณสามารถเอาชนะคู่แข่งของคุณได้อย่างไม่ยากเย็น วันนี้ผมบอกเลยผมท้าเลยนะผม นักกีฬากว่าครึ่งที่อยู่ในวงการการเล่นกีฬาครับ อันนี้คือไม่พูดถึงนักกีฬาอาชีพนะผมสำหรับคนที่แบบว่าเป็นนักกีฬาที่แบบไปเล่นไปเตะฟุตบอลไปเล่นบาสที่เราเห็นตามสวนสาธารณะครับ เชื่อหรือไม่ว่ากว่าครึ่ง ไม่มีใครฝึกแกนกลางลำตัวหรอกนะครับ ไม่มีใครสนใจว่าจะต้องเล่นเวทไหมไม่มีใครสนใจว่าจะต้องฝึกแกนกลางท่าไหนบ้างนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้แล้วเนี่ยครับโอกาสที่คุณจะเอาชนะเขาได้ และสามารถที่จะมีภาษีเหนือกว่าคนอื่นๆเนี่ยครับผมก็มีสูงมากๆครับผมดังนั้นนะครับการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะออกกำลังกาย แล้วก็สามารถที่จะเล่นกีฬาในรูปแบบที่คุณฝึกอยู่ได้ อย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคนอื่นๆ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ เฮ้ย และมาในอย่างที่3ครับคือการฝึกกล้ามเนื้อก้นนั่นเองครับผมการฝึกกล้ามเนื้อก้นครับจะช่วยทำให้คุณมีในส่วนของกล้ามเนื้อชิ้นที่ใช้กระจายแรงนะครับผมเข้าสู่สะโพกแล้วก็ขาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก้นต้องบอกก่อนนะผมก้นมีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของเราอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดการวิ่งการสปรินต์หรือว่าการเปลี่ยนทิศทางแบบรวดเร็วครับผมก้นจะเป็นเหมือนฐานของการเคลื่อนไหวของคุณครับถ้าเกิดว่าคุณมีก้นที่แข็งแรงนะครับผมคุณจะเจอว่าการเคลื่อนไหวของคุณมันจะแน่นมากขึ้นจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณจะวิ่งได้เร็วขึ้นคุณจะกระโดดได้สูงขึ้นคุณจะเปลี่ยนทิศทางได้เร็วมากขึ้นครับผมนะครับทำให้คุณนะผมสามารถที่จะเล่นกีฬาในรูปแบบที่คุณทำอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมนะครับบอกเลยนะครับอันนี้ผมพูดเลยว่ากว่า 80% ของนักกีฬาที่เราเห็นในบ้านเราครับผมไม่ค่อยมีใครเล่นก้นกันยกเว้นผู้หญิงโอเคผู้หญิงเขาจะเล่นก้นเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณเล่นก้นครับคุณจะมีภาษีในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่เหนือกว่าคู่แข่งของคุณแน่นอน คุณจะวิ่งได้เร็วกว่า คุณจะวิ่งได้แน่นกว่า คุณจะเคลื่อนไหวได้ดีกว่าครับผมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเคลื่อนไหวได้ดีกว่าแล้วนะครับการที่จะเอาชนะคู่แข่งของคุณมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ต่อไปครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมีความสำคัญอย่างมากครับอย่าอายอย่าเขินครับเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกล้ามเนื้อก้นแบบโอ๊ยมึงแบบว่ามึงเป็นผู้หญิงเหรออะไรเงี้ยคือบอกเลยว่าไม่ใช่ครับการฝึกกล้ามเนื้อก้นของเรา คือการที่ช่วยทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการออกกำลังกาย และในที่นี้คือการเล่นกีฬาของคุณทำให้คุณนะครับผมเป็นบุคคลที่เหนือกว่าคนอื่น แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ และมาในอย่างที่ 4 ครับผมคือคุณจำเป็นที่จะต้องฝึก functional training ครับคือต้องบอกก่อนนะผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแบบการฝึกด้วย compound exercise การสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว การสร้างกล้ามเนื้อก้นขึ้นมาครับถ้าเกิดว่ามองผิวเผินเนี่ยนะครับนี่คือเป็นระบบของการฝึกของ bodybuilding นะคือการเพาะกายใช่ไหมครับแต่ความเป็นนักกีฬาครับคือการที่เราเอาตัวของกล้ามเนื้อที่เราสร้างขึ้นมาได้ มาใช้งานจริง มาทำให้มันเกิดประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นครับผมต้องบอกงี้นะครับนักเพาะกายนะครับกับนักกีฬานะครับที่เป็นนักกีฬาที่แบบนักฟุตบอลนักบาสเกตบอลพวกนี้นะครับผมบางทีนะครับผมในบางกรณีนะครับอันนี้คือพูดถึงความเป็น natural นะคือความเป็นคนที่แบบเป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่คนใช้ยานะครับสองกลุ่มนี้นะผมมีความแตกต่างกันในเรื่องของการ translate หรือว่าการแปลเอาตัวของกล้ามเนื้อของเรามาใช้งานจริงครับนักเพาะกายนะผมคือต้องขออภัยนะครับคือเขาจะมีความเชื่องช้านะครับถ้าเกิดว่าเขาไปวิ่งจ็อกกิ้งเขาไปเล่นกีฬาเขาจะเหนื่อยง่ายเขาจะช้าเขาจะทำอะไรได้ไม่เร็วเท่าไหร่ครับผมเนื่องจากว่าเขาไม่เคยฝึกพวกระบบประสาทพวกนี้มาก่อนไม่เคยฝึกพวกความคล่องแคล่วมาก่อนครับแต่นักกีฬาครับผมนะครับโดยเฉพาะยิ่งในนักกีฬาในยุคปัจจุบันนี้ครับกล้ามใหญ่กล้ามเยอะแต่วิ่งโคตรเร็วเคลื่อนไหวโคตรเร็วเลยเนื่องจากว่าเขาฝึกการ translate หรือว่าการเอาตัวของกล้ามเนื้อมาใช้งานจริงครับคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะครับต้องบอกงี้ว่าเขาจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าตัวของนักกีฬาคนอื่นที่มีกล้ามเนื้อน้อยครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักเรื่องของการดึงนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อมาใช้งานจริงครับผมเขาจะกลายเป็นเพียงแค่บุคคลธรรมดาที่มีกล้ามใหญ่เท่านั้นถูกไหมครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วการฝึก functional training ครับผมมีความสำคัญต่อคุณอย่างมากครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะดึงเอาพลังงานจากกล้ามเนื้อของคุณนะครับผมมาใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งลองคิดดูนะครับผมลองจินตนาการดูครับถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามเนื้อที่เยอะแล้วคุณวิ่งเร็วด้วยถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่เยอะนะครับผมแล้วคุณเนี่ยไวอย่างไวกระโดดอย่างสูงนะครับผมบอกเลยนะผมว่าคุณจะเป็นนักกีฬาที่หาตัวจับยากมากๆเลยครับผมดังนั้นนะครับอย่าขี้เกียจที่จะฝึก functional training หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้นะครับผมว่าการฝึก functional training เนี่ยมันมีผลดีต่อคุณนะครับผมให้คุณลองศึกษานะครับว่าการฝึก functional training มีอะไรบ้าง ซึ่งมันมีผล 2 อย่างหลักๆคือ 1ทำให้คุณคล่องแคล่วมากขึ้น ดึงกล้ามเนื้อมาใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนึ่งในระบบของการฝึก HIIT ทำให้ร่างกายของคุณสามารถดึงเอาออกซิเจนมาใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้คุณมีความอึดมากขึ้น มีความทนทานเพิ่มมากขึ้น และมีประสิทธิภาพเหนือกว่านักกีฬาคนอื่น ที่ไม่เคยฝึกพวก functional training หรือว่าฝึก HIIT มาก่อนนั่นเองครับผมนะครับและนี่ก็คือ 4 อย่างครับ 4 สิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องฝึกครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการที่จะเป็นนักกีฬาเบอร์หนึ่งแล้วผมหรือว่าเป็นนักกีฬาอันดับต้นๆในวงการของคุณครับผมนะครับก็บอกกันหมดสักขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากดติดตามโค้ชปูแน่นสักหน่อย ก็จะเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นอย่างมากเลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ